สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผมโนตะกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป รีวิวอาวุธนะครับ ก็เป็นอาวุธอัปเดตใหม่นั่นเองเป็นอัปเดตของวาเลนไทน์นะท่านผู้ชม เนี่ยรายละเอียดอาวุธก็จะประมาณนี้เลย ลายดีไซน์มันไม่เหมือนวาเลนไทน์สักหน่อย สักนิดเดียวเลย ผมก็เอาความเท่ไปก่อนช่างมัน โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวอาวุธตัวนี้นะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอพาท่านผู้ชมไปดูโค้ดใหม่ก่อน ซึ่งก็เป็นโค้ดมาอัปเดตใหม่นี่ ตามไปเลย ก็รีบๆใส่แล้วกันนะ มันจะหมดเขตประมาณเดือนหน้า นี่เลย ก็ประมาณนี้มีพวกไฟล์ My Love Love Style อะไรก็ว่าไปมาใส่กันได้นะ ก็ผมได้ทำการปรับระบบการ PVP ใหม่ด้วยนะ ก็ จะสามารถ PVP กันที่ได้เลเวล 500 ลากค่าหัวก็เหมือนกัน ไล่ตั้งแต่เลเวล 500 แล้วก่อนหน้านี้มันยังเป็นเลเวล 1000 ไง ส่วนอัปเดตในตอนนี้ก็มีอะไรบ้างลองมาดูกันเลย นี่นะก็จะมีรายชื่อตามอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็น วาเลนไทน์อีเวนต์อะไรก็ว่าไป นี่ แล้วก็ไอ้พวกของเก่าเนี่ยจะถูกอีเวนต์เก่าเนี่ยจะถูกลบภายในวันที่ 18 เดือน 2 นะท่านผู้ชม ก็รีบๆหน่อยแล้วกัน ถ้าใครยังไม่ได้ของอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นอีเวนต์วาเลนไทน์อาวุธใหม่นั่นเองเนี่ยที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะ แม่งโคตรเท่เลย ต่อมาก็เป็นอีเวนต์วาเลนไทน์ให้เราตามหาจดหมาย เพื่อที่จะเอาไปซื้ออาวุธอีเวนต์อ่ะ ก็จดหมายเนี่ยมันจะอยู่ประมาณทั่ว map เลย ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ทั่ว map เอาง่ายๆคืออยู่ทั่ว map ลองมาวิ่งหากันได้นะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมว่าจะลองวิ่งหาดูบ้างเดี๋ยวผมขอลองวิ่งหาดูสักหน่อยแล้วกัน เนี่ยตามซอกๆอะไรพวกนี้มันจะอยู่กันเยอะแล้วจดหมายอ่ะลองวิ่งหาดู โอ้ไม่มีว่ะเนี่ยซอกเนี้ยผมจำได้ว่าผมทำไว้ซอกนี้อยู่จำได้ ผมทำไว้เยอะมากเลยอ่ะเอ้ยตรงนี้ไม่มีเหรอ เดี๋ยวผมวิ่งหาก่อน เดี๋ยวนะ โอเคลองดูในซอกตรงประมาณนี้ดิ มีไหมไม่มีว่ะ อ่ะนู่นไงผมเจอแล้วเอ้ยแป๊บหนึ่งนะเอ๊ะไม่มีเนาะโอเคดังนั้นผมไปเก็บเลยแล้วกัน ถ้าเก็บมาได้แล้วมันจดหมายหนึ่งอะตอน1แต้มนะท่านผู้ชมนะแล้ววิธีเช็คอะเราเช็คจากตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องไปเช็คจากร้านค้าเอาแล้วเหมือนผมเห็นจดหมายใช่ไหม ใช่จริงด้วยเก็บแป๊บ นี่ไง มันจะอยู่ตามซอกพวกอะไรเยอะอย่างนี้มากเลยนะแล้วส่วนวิธีเช็คเนี่ยก็ให้เราไปเช็คที่ตึกนู้นนะหรือว่าร้านขายควินเก้ดีๆนั่นแหละนะ เนี่ยมันจะเป็นอาวุธประมาณนี้ <laughs> ยังไม่หยุดขิงอาวุธโอเคเดี๋ยวลอง reset ตัวละครไปหาเลย เอาล่ะมาดูในร้านควินเก้กันเลยโอเคเปิดปุ๊บมันจะอยู่ล่างสุดเห็นป่ะนี่มันจะเปลี่ยนจากหน่วยเยนเป็นค่าจดหมายนะท่านผู้ชมใครมีครบ100ก็นั่นแหละมาแลกได้ ประมาณนั้น โอเคมันจะไม่มีบอกทั้งในหน้าจอไหนแล้วมันมีแค่บอกแค่ในร้านค้า โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่สำคัญจริงๆกันเลยดีกว่าป่ะ ส่วนที่สำคัญก็คือการรีวิวของนั่นเองนะนี่ดาบอันนี้เลยนี่ก็คือการโจมตีปกตินะท่านผู้ชม มันจะเป็นดาบคู่ก็ต้องโจมตีเป็นทิศคู่นั่นแหละประมาณนี้ แล้วเสียงคือแบบฟังสนอหูมากอะเนี่ยดูดิท่านผู้ชมต้องลองมาเล่นเองเว้ยมันแบบโคตรมันอะ ถ้าใครที่กำลังเก็บแต้มอยู่ก็สู้ๆนะท่านผู้ชม <laughs> นี่เลยมันมากมันมาก มันมาก รู้สึกเสียเวลามากเลยมารีวิว skill แรกกันเลยดีกว่ามานี่ skill แรกเลยเป็น skill E นะมันก็จะเป็นการพุ่งมาด้านหน้าอย่างนี้ เป็นไง มันเป็นการพุ่งจาก ระยะเนี่ยมันค่อนข้างไกลอยู่นิดนึงนะนี่ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ นี่ มานี้ก็จะมีเอฟเฟกต์รูปหัวใจอะไรโผล่มานะท่านผู้ชมโคตรเท่เลยนะเนี่ยลองมาใช้ดูแบบเท่มาก ส่วน skill R ก็จะเป็นการแบบ ซิกแซกรัวๆนะท่านผู้ชมเนี่ย ดูนะ นี่เลยคือแบบเสียงฟังสนอหูเหลือเกินเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่รอ cooldown ก่อน ปุ๊บซิกแซกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เป็นไง โคตรเท่ ต่อไปปุ๊บ ต่อไปเลยก็ลองมาดูอัน skill ulti นะท่านผู้ชมเนี่ย ulti จะเป็นการกระโดดทุ่มนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูปุ้ม แล้วก็เราจะได้รับสถานะวาเลนไทน์มานะก็ทำให้ skill เนี่ย ต่างๆลด cooldown ลงนะเนี่ยอย่าง skill แรกเนี่ยลด cooldown แบบฟันฟึบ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 เลย เดี๋ยว skill R มันก็ลด cooldown เหมือนกันนะมันทำให้ skill มันดูโหดขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวผมรอ cooldown skill ulti นี้มันหมดก่อนนี่มาแล้วมาแล้วในเวลา3 2 1โป้ง นี่ดู skill ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮียไม่โคตรรัวดูเอาใหม่เอาใหม่ปุ๊บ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 แล้ว cooldown แค่2วิอ่ะปุ๊บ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  กะได้ประมาณใช้ได้3รอบเว้ยคือโคตรมัน เฮ้ย โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะอีเวนต์เนี่ยรีบๆทำไปแหละบุย